ก็วันนี้มาอยู่กับตัวเล็ก ตัวใหญ่ตัวกลางนะครับ มีทุกรุ่นเลยนะครับ M62 MU57 นะครับ ท่านใดสนใจรุ่นไหนก็ติดต่อมานะครับ ที่วิชัยครับ 083 338 3507 083 338 3507 ก็ เดี๋ยวค่อยไปเจอกันกับตัวอัปเดตนะครับ 45 ปีนะครับ แต่รุ่นใหม่ก็มาแล้วนะครับ มาแล้ว เห็นไหม รุ่นใหม่ก็ติดวันนี้เลย 45 ปีนะครับ 45 ปี มาดู อันนี้รถ เตรียมพร้อมส่งนะครับ เอาไปติดเวทนะครับ เวทถ่วงล้อนะครับ ช่างก็เอาไปติดเวทถ่วงล้อครับ เดี๋ยวกำลังเอาไปเก็บครับ เดี๋ยวถอยเข้า เวทถ่วงล้อก็คือเวทตัวนี้นะครับ เวทซึ่งเดิมมันไม่มี มาจากโรงงานไม่มี ก็ถ้าจากโรงงานมีก็จะมีรุ่นนี้ครับ M98 M88 นะครับ ที่จะมี แล้วก็ MU57 MU57 เนี่ยมีเวทมาให้เลยจากโรงงานนะครับ หนัก2ตัน8นะครับ ให้มาข้างละ2ก้อนเลยเนี่ยฮะ MU57 นะ ส่วน M62 ไม่มีครับ ไม่มีจากโรงงานนะครับ เนี่ยไม่มี เวทหน้าก็ไม่มีนะครับ ซึ่งจะต่างกับ MU57 MU57 เนี่ยดูคุณเวทหน้าครับ แน่นมาเลยนะครับ แน่นมาเลย MU57 นะครับ ส่วน M เนี่ยล้อหลัง ข้างละ2ก้อนนะครับ ก็น้ำหนักรวมเวท2ตัน8นะครับ ส่วน MU 49 ก็จะมีเวทหน้าให้นะครับ ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าเป็นรถเล็กกว่า แต่ก็มีให้นะครับ ซึ่งต่างจาก M62 ครับ M62 เนี่ยบล็อกมาอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีชุดแถม มาไม่สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ ไม่ต้องไปถามเซลล์นะว่าติดขอเพิ่มได้ไหมไม่ได้ครับ ดูแล้วกันครับ ก็จะเป็นชุดยึดมากับตัวยึดใบมีด แล้วก็ยึดใส่กับตัวคานหน้า ยกเว้นว่าเราไปแปลงเอา ทำเป็นคอกแล้วก็ ทำตีเหล็ก เป็นคอกแล้วก็เอาหาเวทมาวางเอา ซึ่งจะไม่ได้มีขาย ทั่วไปนะครับ เพราะว่ามันติดตั้งไม่ได้เนี่ยครับ ตามนี้เลย ของ M62 ครับเนี่ยมาอย่างนี้เลย แต่ถามว่าทำได้ไหมเนี่ยครับ ไปตีกล่องเอาคอกทำแล้วก็ยึดน็อตใส่กับน็อต4ตัว 4ตัวไหน4ตัวเนี้ย นะฮะ ดูถ่ายไงให้ดูนะเนี่ยไม่มีนะ เนี่ยเรามายึดน็อตเอา4ตัวนี้พอ ยึดน็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นเหมือนกับทำเป็นคอกแล้วก็หาเหล็กมาวางเอาในเนี้ยสามารถวางได้ แต่ถามว่าจะได้กี่กิโล อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะ M62 หรือ M60 เนี่ยจะไม่มีมาให้นะครับ ซึ่งจะต่างกับ MU นะครับ MU ก็ เนี่ยฮะ MU มามีมาให้เลยนะครับ นะ MU 49นะครับเนี่ย MU 49แต่ MU 49ไม่มีเวทหลังมาให้นะครับ ก็จะมาแบบนี้นะครับ ส่วนท่านไหนจะขอแถมก็ติดต่อมานะครับ คุยกับเราได้นะครับ เนี่ย M62 ไม่มีนะครับ เนี่ย MU 57เนี่ยแน่นๆเลยฮะท่านดูนะฮะ นี่คือเวทของ MU 57นะแน่นๆมาเลย นะครับ หนัก2ตัน8แล้วก็เวทหลังมาฝั่งละ2ก้อนเลยนะครับ MU 57นะ ใครจะเอาไปลงนาได้ถอดเวทนะครับหรือจะเอาไปคีบต้องถอดเวทหน้าออกนะครับไม่งั้นยางไปเร็วนะครับ อันนี้ก็62นะครับ62ก็ไม่มีเวทนะครับน้ำหนักก็จะประมาณ 1,800 กว่าโลนะครับรวมๆ คือตัวรถนะ ถ้ารวมใบมีดก็ ไม่แน่ใจว่ากี่กิโลแต่ต้องมี 300-400 โลละชุดใบมีดนะครับ นี่ M62 นะครับ อันนี้ M57 MU 57 นี่ก็ MU 57ก็จะเวทมาแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับเวทมาแน่นๆ อันนี้ก็ MU 57 ส่วนท่านใดสนใจก็ติดต่อมาเลยครับศูนย์คูโบต้าจากเกษตรยนต์หนองบัวลำพูนะครับ ติดต่อที่เบอร์โทรวิชัยได้เลย 0833383507 0833383507 นะครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ